ลองไข่เยี่ยวมานะ สีสวยมาก จะบอกว่าขำมาก โอปป้าอยู่ประเทศไทยมาหลายปีแล้วใช่ปะ ไม่เคยกินน้ำจิ้มไก่ แล้วตอนนี้ติดน้ำจิ้มไก่มาก ก็คือน้ำจิ้มไก่ตาแม่ประ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาหลีกินดีชากีจ้าวันนี้เป็นมื้อเย็นนะคะ มาค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ ใครยังไม่ได้ทานข้าวก็ หาข้าวหาปลามาทานด้วยกันนะคะ โอปป้ากินข้าวกันค่ะ วันนี้เป็นเมนูของเหลือในตู้นะคะ ก็คือมีปลาดอลลี่เหลือก็เอามาทอด ปูอัด มีขนมจีนแห้งก็เอามาต้ม มากินข้าวกันจ้ะ อ๋อ ที่พิเศษนะคะ ก็ในที่สุดก็ได้กินกับเขาแล้วนะคะ ก็คือไข่เยี่ยวม้าสีทองค่ะ ไม่มีสารตะกั่วนะ ยังไม่ได้ชิมเหมือนกันค่ะ ว่ารสชาติจะละมุนขนาดไหนนะ เน้นๆนะวันนี้เส้น เต็มปากเต็มคำยำขนมจีนใส่ปลาร้าค่ะ เป็นการเทสไมโครโฟนอันใหม่ค่ะ โอ้โห เส้นเหนียวนุ่มมาก ลองไข่เยี่ยวมานะ สีสวยมาก กินแบบไม่จิ้มอะไรก่อนเลย มันไม่คาว ยังไม่ถึงไข่แดงนะ แต่ว่าตัว ไข่ขาวก็คือไม่มีกลิ่นอะไรเลย เหมือนกินเยลลี่เลยค่ะ เดี๋ยวลองกินทั้งอันแล้วนะ ไม่มีกลิ่นคาว อร่อย
So I can just eat it.
โอปป้าเรียกไข่ไดโนเสาร์ค่ะ
Okay.
คือสีมันก็สวยแล้ว รสชาติถามว่ามันก็ละมุนนะ ละมุนกว่าแบบปกติอะ The bird ไม่รู้ได้ยินเสียงหรือเปล่านะคะ นกร้อง จะบอกว่าขำมาก โอปป้าอยู่ประเทศไทยมาหลายปีแล้วใช่ปะ ไม่เคยกินน้ำจิ้มไก่ แล้วตอนนี้ติดน้ำจิ้มไก่มาก นี่คือน้ำจิ้มไก่ตาแม่ประ คือเมื่อก่อนนะฝ้ายไม่อยากซื้อทิ้งไว้ติดบ้าน เพราะว่า ไม่งั้นมันจะทำให้เราอะ อยากกินของทอด เพราะว่าเราอยากกินน้ำจิ้ม แต่คราวนี้วันหนึ่ง ซื้อแล้วกันแบบอยากกิน โอปป้าก็เลยได้ลองไปด้วย แล้วก็เกิดอาการติดใจค่ะ <laughs> วันนี้ใช้เส้นขนมจีนแห้งก็เหนียวนุ่มค่ะ เส้นไม่ขาด เดี๋ยวทุกคนจะได้รู้ความลับว่าทำไมมันดูเยอะ มันเยอะนะทุกคน อันนี้มันครึ่งกิโลเลยนะ แต่ว่าข้างล่างอะไฟรองด้วยกะหล่ำปี เวลาถ่ายออกมามันจะได้สวยๆไง มันได้ดูสูง โอป้ากินจนถึงกะหล่ำปีแล้วไง นางก็เลยแบบอะไรอะ ทำง่ายๆเร็วๆ แถมเป็นเมนูปลาร้าที่โอปป้าทานได้นะคะ ซื้อได้ที่แมคโครนะคะ ไปเจอที่แมคโครแบบกระโดดเลยอะ นึกว่าต้องซื้อออนไลน์เท่านั้น สีใสสวยมาก ฟู อิ่มเส้นอะ เพิ่ง <coughs> ได้ลองเส้นขนมจีนแบบแห้งนะคะ ติดใจมันแบบเหนียวนุ่มกว่าเส้นสดนะ อยากกินตรงกรอบๆอ่ะ นี่ชิ้นนี้เลย กรอบสะใจ นิยามของคำว่า กรอบนอกนุ่มในที่แท้จริง ยังนุ่มๆอยู่เนาะ I want to try this crispy. เกือบหมดแล้ว <coughs> เดี๋ยวค่อยๆนั่งกินต่อนะคะ <sighs> อิ่ม ยังไงวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ดูคลิปของเราสองคน แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ See you next time ค่ะ อันยอง